กำแพงเมืองหนาแน่นและสูงใหญ่ อาวุธยุทโธปกรณ์ครบครันในทุกค่าย กองกำลังทหารหญิงชายล้วนได้รับการฝึกซ้อมอย่างเข้มงวด ขุนศึกผู้กล้า เช่น มหันตยศและอนันตยศ พระโอรสแห่งพระนางก็ทรงเข้มแข็งทั้งกายใจ แต่ถึงกระนั้นพระนางจามเทวีก็ยังทรงดำริว่า ถ้าปล่อยให้มีศึกใหญ่ในยามนี้ บ้านเมืองคงพินาศ แม้ชนะก็จะเป็นเพียงชัยเหนือกองเท่าธุลี แต่หากใช้สติไตร่ตรอง บางทีธรรมะอาจปราบอธรรมได้โดยไร้เลือดเนื้อ พระนางจามเทวีจึงทรงคิดอุบายขึ้น ด้วยทรงทราบถึงความมั่นใจในคาถาอาคมของหลวงวิลังคะ พระนางจึงมีรับสั่งฝากคำไปถึงหลวงมิลังคะว่า